ผู้เจ้าจะไม่มีการตั้งเงื่อนไขกับผู้ให้เลย ผู้ให้จะทำยังไงก็ตามสะดวกอะ อาตมารับได้ นะไม่มีปัญหา จะยืนสูงกว่าจะใส่รองเท้าสวมเขียงเท้า ถือไม้พลองถือสัตรามือกลางร่มผ้าโพกหัว รับได้หมด งั้นถ้าโยมสวมรองเท้าสวมเขียงเท้าถือไม้พลองถือสัตราถืออาวุธผ้าโพกหัวมือกลางร่มนั่งที่สูงกว่า ผู้เจ้าบอกว่า ไม่ได้ว่าญาติโยมอีกนะ ผู้เจ้าก็กำชับมาที่ภิกขุว่าอย่าแสดงธรรมให้ แต่ถ้าจำเป็นต้องแสดงไม่มีปรับอาบัตินะ เป็นสิกขาบทที่ยืดหยุ่น ให้เหมือนให้ใช้ดุลพินิจได้ บอกไม่ควรทำนะ แต่ไม่มีความผิด